คือ competency คือคือความในนี้มันเป็นกรอบความสามารถนะเช่นว่า อี ไอ ที เนี่ย อี ไอ ที ก็คือ Engineer in Training เนี่ย ทำได้ นะแต่ว่าถ้าทำเกินอันนี้ให้ทำแค่นี้ นะ สี่ ห้า หก ออกแบบได้บางส่วน นะแต่ว่าเราเราพัฒนาตัวเองมาแล้วทำเกิน ทำเกินก็ไม่ว่านะทำไปในกรอบของที่สามัญทำได้ ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ต้องทำภายใต้การกำกับดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราเนี่ยเป็นเป็นหน่วยราชการ นะเรามีเรามี พรบทางด่วนอยู่แล้วว่าทางด่วนทำอะไร นะแล้วเราทำทำภายใต้กรอบนี้ทำภายใต้การกำกับดูแลของรุ่นพี่ของใครต่อใครดังนั้นก็ตอบให้ได้แล้วกันว่าเราทำภายใต้การกำกับดูแล ใช่ไหมแล้วแล้วก็เราก็ก็ก็รู้จริง นะครับแล้วถ้าเกิดเราพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เข้าใจมาถึงตรงนี้แล้วนะดังนั้นเรามาขอได้พอมาขอได้ก็จะไปทำงานได้เต็ม เต็มกรอบตรงนี้ นะแล้วพอจากนั้นแล้วเนี่ยเราเราโตไปอีก นะเราสามารถที่จะมาเกาะขอเป็นวุฒิวิศวกรได้นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับนะ ก็เมื่อกี้ผมอาจจะพูดข้ามไปอันหนึ่งนะฮะเพิ่งนึกได้ ว่าผมพูดไปว่ามีภาคีสามัญวุฒิ นะครับแต่ว่า สภาเราเนื่องจากว่าโดยเหตุผลแล้วเนี่ย เวลาที่เราเปิดประเทศแล้วเราตกลงอะไรกันเนี่ยนะห้ามเขาห้ามสิ่งที่เขาห้ามคือ กีดกันทางการค้า และบริการงานอาชีพของเราที่ทำเนี่ยมันเป็นบริการ นะคือบริการก็คืออาจจะไม่มีตัวสินค้าหรือตัวสินค้ามันเล็กนิดเดียวแต่ว่าการบริการเนี่ยบริการคุมงานบริการออกแบบบริการให้คำปรึกษาบริการนี้เป็นบริการ ใช่ป่ะ นะก็ ห้ามกีดกันเพราะนั้นการห้ามกีดกันเนี่ยเราเลยเปิดช่องไว้ช่องหนึ่งก็คือเป็น คนต่างประเทศสามารถมาขอ เป็น วิสามัญสมาชิกพวกเราเป็นสามัญสมาชิก ครับแล้วก็มาขอเป็นวิสามัญสมาชิกแต่ว่า สามารถที่จะมาขอใบอนุญาต ภาคีพิเศษได้พวกเราเองก็สามารถจะขอได้นะสำหรับคนที่ มีคุณสมบัติน้อยกว่าเราอย่างพวกเราเนี่ยเป็นภาคีแล้วเนี่ยแปลว่าคุณสมบัติครบแต่คนที่คุณสมบัติไม่ครบเช่น เรียนขาดไปบางวิชา ขาดไปบางวิชานะครับอย่างอย่างวิชาสำคัญขาดไม่ได้เนี่ยอย่าง strength of material เนี่ยขาดไปตกเลยนะฮะเพราะว่าไอ้นี่มันเรื่อง strength of material สองก็คือปวสปวสเนี่ยก็เรียนขาดหลายวิชาเลยล่ะแต่ว่าทำงานแล้วสี่ปีเราก็ให้ นะครับส่วนปวชก็ขาดเยอะกว่านั้นอีกก็คือก็เลยต้องเอาประสบการณ์มาเสริมก็ประสบการณ์เนี่ยก็หกปี ส่วนคนที่มีความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะแต่ว่าอยากได้เกียรติยศแห่งความเป็นวิศวกรก็มาขอได้เหมือนกันแต่ก็ให้ทำได้เฉพาะอย่างที่ชำนาญอันนี้คือภาคีพิเศษนะฮะนะก็พูดตรงนี้แล้วก็ก็คงจะครบในเรื่องตรงนี้แล้วนะส่วนกฎกระทรวงเมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามีหกอย่าง นโยบายสมัยนี้ก็ พยายามที่จะ สร้าง network พวกเราเป็น network นะฮะ เป็นเครือข่ายอย่างเมื่อกี้ที่พูดแล้วว่าเอ่ออย่าง PPS เนี่ยบริษัทเราก็ ปกติเราก็ทำมาหากินแล้วแหละใช่ไหมแต่ว่าเราก็เปิด สัมมนาเปิดพัฒนาคนของเราด้วยนะแล้วก็เปิดพัฒนาคนอื่นให้ด้วยนะเพราะว่าความรู้อย่างที่ว่ามันลดลงไปเรื่อยๆดังนั้นการที่เรามาเรียน เรื่อยๆเนี่ยก็แปลว่าเราเอาประสบการณ์ของ ของเรามาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนกันนะ แชร์กันนะเพื่อเพื่อว่าเอ๊ะเอ็งเอ็งเอาไปทำอย่างนี้แล้วเป็นยังไงนะถ้าเราทำอย่างนี้แล้วผิดด้วยอย่าตามนะ don't follow me I am lost กำลังหลงทางอยู่ อะไรตรงนี้ต้องรู้ด้วยนะว่าตอนนี้เรื่องที่เขาเล่าเนี่ยคือเล่าว่ากำลังเล่าว่าทำงี้ผิดนะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ย เราก็ใช้นโยบาย connectivity พยายามเชื่อมโยงเชื่อมโยง พวกเราที่เป็นวิศวกรหน่วยงานต่างๆเข้าหากันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็ปรับทัศนคตินะครับนะ networking ก็คือสร้างเครือข่ายอย่างที่ว่า เราสอนความความรู้ที่ที่ทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะ ถ้ามี network เยอะๆ กรรมการสภามียี่สิบคนนะฮะไม่มีไม่ไม่มีปัญญาทำอะไรได้เต็มที่นะฮะนะเพราะนั้นเราก็สร้าง network นะมะรืนนี้เราก็จะขึ้นไปเชียงใหม่ นะเพราะว่าเชียงราย แผ่นดินไหวพอแผ่นดินไหวลามมาถึงเชียงใหม่ ไอ้ไอ้ไอ้กฎกระทรวงว่าโดยว่าโดยแผ่นดินไหวพูดบอกว่า สิบห้าเมตรขึ้นไปถึงคุม อันนี้ถ้าเขาถามต้องตอบได้นะ อันนี้มันกฎหมายลูกของของพรบควบคุมอาคารของเราก็โดนนะของเราก็เป็นอาคาร นะสิบห้าเมตรขึ้นไปคุม ของเราโดนคุมอยู่แล้วนะฮะและสองก็มีมยผก็คือมาตรฐานการออกแบบเพื่อเพื่อกันแผ่นดินไหวต้องใส่จ้อยยังไงต้องเหล็กพุกต้องงอเข้ามาไม่ใช่พับเฉยๆอะไรพวกนี้นะแล้วก็เออ เราเราว่าอันอันไหนที่ที่ไม่มีการประเมินควรจะต้องไปประเมินแล้วว่ามันมันกันแผ่นดินไหวได้ไหมนะฮะ สิ่งที่ไม่ได้ออกแบบไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างประเภทไหนนะอย่างของเรานี่ก็คงนะถ้าจะต้องประเมินก็ประเมินถ้ามันได้แล้วก็คือได้จะได้รู้ว่ามันได้ ใช่ป่ะส่วนอันไหนที่ที่ว่าไม่ได้แล้วต้องเสริมยังไงถึงจะได้อะไรทำนองนี้นะฮะอันนี้เราก็ก็แนะนำไปแล้วว่า ว่าต้องทำ นะครับแต่ว่าเครือข่ายเราไม่ไหวอ่ะเราก็เลยต้องต้องไปสร้างเครือข่ายที่ที่ภาคเหนือนะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรต่างๆนี้นะสร้างเครือข่ายเพื่อเพื่อที่จะ ช่วยกันนะฮะนะเพื่อจะพัฒนาพวกเรา development นะฮะเพื่อจะสร้างโอกาสในการจะทำงานนะควบคุมมีเจ็ดสาขาเมื่อกี้พูดแล้วนะฮะ เขียนเขียนให้ให้ตรงแล้วกันนะวุฒิทำได้ทุกงาน นะภาคีทำทำอะไรได้บ้างใช่ป่ะ พวกเนี้ย นะเพราะนั้น ผมว่างานวางโครงการเนี่ยพวกเราทำทำอยู่ในนั้นได้ ใช่ไหมฮะ แล้วงานพิจารณาตรวจสอบ ไม่รู้ทำเปล่านะพวกเราอะรู้แต่ผมไม่รู้ งานพิจารณาตรวจสอบก็ไปดูนิยามของงานพิจารณาตรวจสอบว่ามันหมายถึงการค้นคว้ารวบรวมข้อมูลสถิติเพื่อนำไปใช้กับโครงการ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ก็ไปดูแล้วกันว่าไอ้สิ่งที่เราไปวิจัยมาไปรวบรวมสเต็งไปร่วมไอ้นู่นไอ้เนี่ยเอาไปใช้เปล่าใช่ไหมถ้าเราอธิบายได้ว่ามันไปใช้แล้วใช้ยังไง ก็เป็นผลงาน แต่ถ้าเรา ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะก็ไม่ควรจะได้เข้าใจนะ นะเพราะฉะนั้น ออกแบบคำนวณ ถามว่าเราจ้างเขาทำแล้วเราเราทำอะไรเข้าใจนะฮะ อันนี้ก็ประเภทประเภทหนึ่งอาคารอันนี้มียี่สิบเอ็ดประเภท เนี่ยสามชั้นขึ้นไปอะไรทำนองนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูต้องต้องเข้าใจด้วยว่าเราทำอะไรเนี่ยอันเนี้ย ของเราน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้นะ เข้าใจนะ คือคือวันนี้ตรงนี้เวลาจะน้อยนิดนึงแต่ว่า ผมจะเอาเฉพาะจุดสำคัญแล้วกัน จะเอาตัวนี้นิดนึงนะฮะว่าในลักษณะการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีเป้าหมาย นะการ การการบริหารโครงการคือกระบวนการนำโครงการสู่เป้าหมาย นะ ดังนั้นถ้าเราไม่รู้เป้าหมายเป้าหมายคือ goal นะครับ เป้าหมายของการทำงานก็คือ ก็คือคุณภาพ คุณภาพสำคัญที่ไหน สำคัญที่คุณ ถ้าไม่มีคุณไม่มีคุณภาพถูกป่ะ ไม่มีคุณก็เหลือแต่ภาพ นะ อันที่สองคือ cost cost คือต้นทุน ใช่ป่ะ ต้นทุนแล้วเราต้นทุนนี้มาเราหลังจากไอ้ไอ้วิเคราะห์ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเป็น expense นะครับ นะ เสร็จแล้วเราเอามาตั้งงบประมาณคือ budget นั่นคนละตัวทั้งนั้นเลยนะฮะนั้นเพราะนั้นต้องเข้าใจตัวนี้ด้วย นะครับส่วน time คือเวลา นะถ้าเราจะทำให้ได้ตามเวลาเราก็ต้องมาวางแผนเราต้องรู้เป้าหมายใช่ไหมเราต้องรู้เราอยู่ตรงไหนเส้นทางสู่เป้าหมายจะไปทางไหน นะไปทางไหนไปอย่างไรไปด้วยวิธีไหนอะไรทำนองนั้นนะแล้วแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาวางแผนเอามาแสดงแผนที่คนอื่นเข้าใจเราก็เข้าใจแล้วทุกคนยอมรับ แล้วจะแสดงด้วยวิธีไหนก็ไม่ว่ากัน นะครับแล้วถามว่าทำไมต้องวางแผน ก็มีอยู่สองเหตุผลที่ต้องวางแผนหนึ่งคือมีทรัพยากรจำกัด ถ้าถ้ามีทรัพยากรไม่จำกัดก็ทุ่มเข้าไป เท่าที่ยังไม่เหยียบกันตายก็ยังทำงานได้ เข้าใจนะฮะ หรือสองมีเวลาจำกัดเลยต้องวางแผน แต่ถ้ามีเวลาไม่จำกัด สร้างพีระมิดก็ไปเรื่อยๆ อะไรทำนองนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ว่าเวลา เวลาสัมภาษณ์บางทีอาจจะมีคนถาม นะอาจารย์ก็อาจจะถาม ใช่ป่ะ นะ และสิ่งที่ต้องบริหารคืออะไร ก็คือ resource ต่างๆถูกไหมฮะ resource ก็มี material มี man มี machine มี money อะไรทำนองนี้ถูกไหมฮะ นะ แล้วก็ ในกรอบของการทำงานมันก็จะมีตัวนี้ ชีก็คือ safety ถูกไหมฮะ ถ้าถามเรื่อง safety ก็ต้องรู้นะ โอเค เส้นทางสู่เป้าหมายเป็นยังไงเมื่อกี้ได้พูดแล้ว แล้วเราอยู่ตรงไหนไง เราอยู่ตรงไหน เรามาคิดโครงการ คิดแล้วคุ้มก็ทำคิดไม่คุ้มก็ไม่ทำมันก็อยู่ตรงศึกษาความเป็นไปได้ศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยมันอยู่ในงานพิจารณาตรวจสอบหรือเปล่า ลองไล่ดูนะมันมันอยู่นะครับนะเพราะเราจะไปคิดว่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ก็เลิก ก็มากำหนดไอ้ไอ้ quality อะไรต่างๆให้ได้นะ อันนั้นก็เป็นอยู่ในส่วนของวางโครงการถูกไหมฮะนะก็มาไล่มาไล่ดูว่า process ไปอย่างเงี้ยนะ แล้วสุดท้ายเลย เดี๋ยวเขาบอกเวลาหมดละ โครงการขนาดใหญ่ทำไงใช่ไหมมี owner มี พี เอ็ม ซี ใช่ป่ะมี ซี เอส ซี คือแบ่งเป็นหลาย ๆ โครงการ แต่ละโครงการใครมาใครมาเหมา ใครมา คุมใช่ไหม แล้วรูปแบบการบริหารโครงการเราเป็นยังไง นะเพราะฉะนั้นพวกนี้พวกนี้บรรยายได้อีกทีนะ เดี๋ยวหากินได้อีกที เพราะเวลานี้เวลานี้เอาเอาแค่เลื่อนขั้นได้ก่อนแต่ว่าในการเลื่อนขั้นเนี่ยถ้าถ้าเราเรารู้ว่าอ๋อการบริหารโครงการเป็นยังไง แล้วเราอยู่ตรงไหนนะฮะ ไปได้แล้วสักสักสักส่วนหนึ่ง นะแต่ถึงไม่ถึงไม่รู้นะ ไปสอบเนี่ยไม่มีตกนะครับ มีแต่ผ่านกับไม่ผ่าน นะไอ้เขาเปลี่ยนคำนี้นะ เพราะเดิมทีมีตกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายคนรังเกียจ เราก็เลยต้องมาเปลี่ยน นะผ่านกับไม่ผ่าน นะ งานมีแค่สามเวลานะครับ เวลาก่อนทำเวลากำลังทำและเวลาหลังทำก็แปลว่า หรือมีมีปัจจัยการผลิตก็ input process คือคือกระบวนการผลิตถูกไหมฮะ output คือผลผลิตนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนี่คือนี่คือ input ใช่ป่ะนี่คือ process ใช่ป่ะ เราบริหารตัวนี้เพื่อให้ออก product เราต้องคุมให้ได้ ใช่ป่ะเสร็จแล้วแม้แต่คุมตามระบบแล้วตามวิธีการแล้วไม่แน่ว่าจะได้ ไปตรวจว่ามันได้ไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็แก้นะครับ เพราะว่างานเนี่ยผมบอกแล้วมี error เป็นเรื่องปกติ ถ้าถ้า ถ้าไม่มี error เป็นเรื่องผิดปกติ นะถามว่าเราทำผิดโอเคไหมครับ โอเคนะครับ แต่ผิดบ่อยๆ น่าเบื่อน่ารำคาญ นะเพราะฉะนั้นผิดได้แต่แต่ต้องไม่บ่อย <laughs> ต้องไม่ซ้ำในเรื่องเดิมนะ เข้าใจนะฮะ มันถึงจะมีการพัฒนานะครับ ก็โอเค อันนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีจะมีไอ้ตรงเนี้ย มีระบบคุณภาพว่าที่นี่ทำกันยังไง ใช่ป่ะ นะก็เอาเอาเอาสรุปแล้วกันมันจะมันหมดเวลาละเอา เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราอยากมา ลงตรงนี้อีกทีว่าคือคือไปสอบแล้วตกไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเพราะว่าธรรมดาไปสอบครั้งแรกมักจะตกนะ แต่ว่าถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราติวกันก่อนแล้วมันมันน่าจะตกน้อยลงหน่อยนะ เข้าใจ ไล่มาให้ได้นะว่าก่อนทำเนี่ย เราอยู่ตรงไหน กำลังทำเราอยู่ตรงไหนหลังทำเราอยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าหาไม่เจอว่าเราอยู่ตรงไหนนี่แปลว่าเราไม่รู้ process งานเป็นยังไงเนี่ยถ้าถ้าเรารู้ผมว่าสบายใจไปครึ่งแล้ว แต่นะฮะ